มาต่อที่ดราม่าของพิธีกรคนเก่งอย่างอั๋นภูวนาทนะคะ ที่ถูกแซะว่าอวดรวยค่ะ หลังเขาเนี่ยโพสต์รูปรถหรูราคากว่า 140 ล้านบาทเลยค่ะ จู่ๆก็ถูกแซะนะคะว่าทำตัวอวดรวย หลังจากที่อั๋นภูวนาทโพสต์รูปกับรถหรู ราคากว่า 140 ล้านบาทค่ะ ซึ่งมีเพียง 300 คันทั่วโลก จนเกิดดราม่าเบาๆนะคะ ล่าสุดพี่อั๋นก็บอกว่าไม่ได้อวดรวย เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อ เพียงแต่ได้สิทธิ์จองเท่านั้นค่ะ และหากซื้อจริงก็ไม่มีวันขาดทุน เพราะมองว่าเป็นการลงทุนมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องที่ถูกวิจารณ์ก็คงไปห้ามความคิดใครไม่ได้ค่ะ
ถ้าใครจะว่าอวดรวยก็เราว่าอะไรไม่ได้เราโทษอะไรไม่ได้อะไม่รู้จะอธิบายไงอะแต่จริงๆถ้าใครตามพี่ก็จะรู้ว่าพี่ไม่ได้อวดรวยนะพี่ไม่ได้ถ่ายรูปกับพวงมาลัยรถหรือว่าไม่ได้ถ่ายรูปโชว์นาฬิกาโชว์แหวนพี่ไม่ใส่เสื้อที่มีโลโก้ด้วยซ้ำคือซึ่งทำแบบนั้นก็ไม่ผิดอยู่ดีนะใครจะมีทัศนคติอะไรกับเราในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะหรือต่อให้เราทำเราก็รู้มันไม่ผิดพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าพี่ติดค้างว่าพี่จำเป็นต้องอธิบายด้วยซ้ำแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามอธิบายถ้าเขาถามดีๆแต่ถ้าเขามีเจตนาแค่อยากแวะมาด่าก็ตามสบายสาธุ